Audio Jungle. Audio Jungle.
ใครที่กำลังมองหารถกระบะเดิมๆนะครับ คันนี้แล้วผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมคันนี้นะบอกไว้เลยคันนี้สวยมากนะมาพร้อมกับสีดำนะครับ กระจังหน้าสีดำด้านนะครับ มีพร้อมกับโลโก้ Toyota สีโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับนี่คันนี้นะครับก็เป็นไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับผมมาดูด้านข้างกันดีกว่านะว่าด้านข้างคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมด้านข้างคันนี้ก็มาพร้อมกับล้อเดิมนะครับของ Toyota จากศูนย์เลยครับยางปีใหม่ๆนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับคันนี้ก็มีไฟเลี้ยวติดตรงแก้มตัวรถให้ด้วยนะครับมาดูภายในตัวรถกันนะว่าภายในตัวรถคันนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับมือจับเป็นสีดำนะครับผมตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับที่ครอบนะผมอ่ะมาดูภายในกันดีกว่านะครับคันนี้นะครับก็เป็นพวงมาลัยเดิมนะครับผมหน้าจอทัชสกรีนนะครับสามารถเชื่อม Apple CarPlay ได้นะผมเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผมอันนี้ก็เป็นเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีนะครับผมอ่ะมาดูห้องผู้โดยสารนะครับนี่ห้องผู้โดยสารเป็นเบาะหนังนะครับผมสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายนะครับบอกไว้เลยนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น โลนะครับผมคันนี้ขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะผมมาดูด้านหลังนะครับว่าท้ายกระบะคันนี้จะใส่ของได้เยอะขนาดไหนนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับนี่เป็นตัว Z Edition ด้วยนะครับผมโลโก้ของ Toyota Hilux Revo นะครับนี่เป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับนี่ฝาท้ายนะครับผมโอ้ยบอกไว้เลยว่าใครได้คันนี้ไปนะผมใส่ของได้เยอะมากนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับเป็นตัว Smart Cab นะครับผมใส่ของได้เยอะพอสมควรนะครับแบบว่าใครที่อยากได้ไปขนสัมภาระด้วยนะครับคันนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งคันนะครับเดิมๆทั้งคันเลยนะผมคันนี้ขายเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะผมใครที่สนใจนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเซลแฟมด้วยนะครับวันนี้เซลแฟมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ